เออคุณหมอคะฉันรู้สึกว่าฉันกำลังจะเป็นแม่คนแล้วล่ะ โอ้จริงด้วยค่ะเชิญเลย นำพิมพ์มาเลย ทีนี้ก็ทาน้ำมันลงไป แล้วก็ใส่ซิลิโคน ใส่สี คนให้เข้ากัน ปิดฝาได้เลย นี่แน่ ได้แล้ว ฮะมีทั้งสองคนเลยเหรอคุณแม่คลอดลูกอย่างปลอดภัย เอาล่ะลูกของคุณมาแล้วเลยนะ โอ้ลูกแม่ น่ารักจังเลย มาชั่งน้ำหนักกันนะคะ บอบบี้นี่ลูกเราเหรอ น่ารักน่าชัง เอาล่ะตรวจเช็คกันหน่อยนะ การเต้นของหัวใจปกติดีค่ะ อืมอร่อยไหมจ๊ะ เราจะต้องเป็นพ่อแม่คนที่ดีที่สุดในโลกแหละ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เวิร์กช็อป วาด pattern กันเลยนะ ทีนี้ก็ตัด เชิญเลยจ้ะ จากนั้นก็ใส่เชือก ใส่ป้ายชื่อใส่กระดุม ใส่หมวกด้วยนะ ว้าวคุณหมอบาร์บี้ ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลมานานแล้วเหรอยินดีต้อนรับเข้าสู่คลาสคุณพ่อคุณแม่จำไว้นะคะเวลาห่อลูกจะต้องห่อแบบนี้โอ้แบบนั้นนี่เอง เดี๋ยวเราก็ทำได้เองแหละเชิญวางเจ้าหนูน้อยไว้ตรงนี้เลยนะคะเธอเธอเธอลูกรักอยู่ตรงนี้ก่อนนะเป็นไงคะดีไหมดีมากเลยล่ะค่ะตาคุณแล้ว โอ้โอเคเออเริ่มจากตรงไหนดี เออแบบนี้ดีมั้ยหยุย คุณคะ มาค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเอง นำกระดาษทิชชู่มาเลย อืมเอาไหนดีนะอันนี้แล้วกันตัดเลยเนาะ เราจะพันแรปที่ขาแล้วก็ใส่กระดาษทิชชู่เปียก ตัดกระดาษโฟมมาเลย จากนั้นก็ใส่ตรงนี้ อู้ดูดีอ่ะ อ้าวนี่ระวังหน่อยนะ เพราะว่าทางข้างหน้านะฮะหินใหญ่มาแล้ว โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลยอ่ะ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณคะช่วยฉันด้วย
ได้ครับเดี๋ยวผมจะรีบไป
ว้าวมาเร็วมาก
เกิดอะไรขึ้นครับ
คือว่าขาฉันเจ็บนะคะ
ไม่เป็นไรนะ ฉันเซ็นตรงนี้ก่อนนะครับ เอาล่ะทีนี้ก็เรียบร้อยยังไงก็ใช้ไม้เท้าไปก่อนนะครับ
โอ้ขอบคุณนะคะคุณนะใจดีจังเลย
เราไปเอ็กซเรย์กันที่โรงพยาบาลกันต่อนะ
อืมเอาไหนดี ใส่กาวร้อน ว้าวสีชมพู อุ้ยดูดีอ่ะ วันนี้คุณหมอออกตรวจ คุณหมอคะคุณหมอช่วยด้วยค่ะผมฉันร่วงค่ะหัวล้านเลย
อุ้ยตายแล้วหัวล้านจริงๆด้วยอ่ะอ่ะลองใช้เจ้านี่ดูนะ
ฮะ ยาสีฟันจะใช้ได้จริงเหรอคะ
ใช้ได้ไม่ได้ก็ลองดูก่อนนะนี่ไง
เป็นไงคะ
เออคือผมว่ามันก็งอกแล้วนะครับเอองั้นใส่สเปรย์ดีกว่า หยุย มันร่วงหนักกว่าเดิมอีก
คุณหมอทำอะไรลงไปเนี่ย
เออถ้างั้นลองใส่ครีมนี่ดูนะฮะมันจะช่วยให้ผมของคุณงอกขึ้นมา
ว้าวผมยาวจริงๆ เฮ้ยสุดยอดเลยค่ะ
Thank you.
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
เอาแล้วมาทำโต๊ะทำงานกันก่อน คลุมด้วยกระดาษโฟม ต่อกันให้เป็นโต๊ะ จากนั้นก็คลุมด้วยกระดาษสีแดง ใส่ของที่จะต้องใช้เข้าไป อ๋อฮัลโหลสวัสดีค่ะเชิญเลย คุณหมอคะฉันมาแล้ว นี่ไม่ทราบว่าห้องที่ฉันต้องไปนะห้องไหนเหรอคะอ๋อเดี๋ยวฉันจะพาคุณไปเองนะคะ
Hello.
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าวันนี้มาทำอะไรเอ่ยเออคือฉันปวดท้องมากเลยถ้างั้นลองกินยานี้ดูก่อนนะคะเดี๋ยวมันจะช่วยให้ท้องย่อยเองนะ อ๋อขอบคุณมากเลยนะ คุณหมอคะดูสิสิวฉันเต็มหน้าเลยค่ะ อ๋อเดี๋ยวฉันจะช่วยเองค่ะ งั้นก็เชิญมาทางนี้เลยนะ
Mm-hmm. Wow.
ขอบคุณมากเลยนะคะผิวหน้าฉันดูดีมากแล้วล่ะอ๋อไม่เป็นไรค่ะ มาปริ้นกันเลย แล้วก็ทำหน้ากากอีกอันนึง นำเชือกมา เด็กๆจะต้องชอบแน่นอน นี่เด็กทุกคนเนี่ยไม่สบายกันหมดเลย
โอ้ถ้าอย่างนั้นก็ต้องสวมหน้ากากก่อนนะครับ
อุ๊ยตายแล้วฉันลืมนะคะ
ถ้างั้นลองใส่เจ้านี่ดูอ่ะใส่เลยนะ
แบบนี้เหรอ
<laughs> ไม่ใช่แบบนี้ต่างหาก
<laughs> เก่งมากเลยจ้ะ
กินเจ้ายาเนี่ยสองครั้งต่อวันนะครับ
ขอบคุณค่ะ
Bye bye.
นำฝาพลาสติกมาเลย โอ้สองอันทีนี้ก็เสียบเข้าไปในเนี้ย ตัดเลย แล้วก็เอาหลอดมา ตัดนะ เย้ได้สายน้ำเกลือมาแล้ว
เชิญเลยครับคนต่อไป
คุณหมอคะฉันรู้สึกเหนื่อยมากเลยล่ะค่ะ
เชิญนั่งฮะ คุณเนี่ยจะต้องเสริมสร้างร่างกายด้วยวิตามินก่อนฮะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอคะ หวังว่าจะช่วยได้นะอ๋อ รู้สึกดีจัง
เป็นไงบ้างครับ
ฉันรู้สึกดีมากเลยล่ะค่ะขอบคุณมากเลยนะคะคุณหมอ นำกล่องมา แล้วก็ทาสีขาว จากนั้นก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ใส่ที่กั้น ใส่ยาเข้าไป นี่ไงได้แล้วล่ะ
สวัสดีครับใช่ฮะ โอ้ได้เลยเดี๋ยวผมรีบไป
คุณหมอมาแล้ว
คุณโทรเรียกหมอใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะค่ะช่วยฉันหน่อย
โอ้ได้เลยครับผมขอตรวจหน่อยนะ
เฮ้ยดูสิ ว้าว โอ้มีอะไรอยู่ในเป๋าอ่ะ ให้มาเล่นเป็นมัมมี่กัน
เฮ้ยสาวๆระวังหน่อยสิ
อุ๊ยโทษทีค่ะ
คุณแม่นะต้องพักผ่อนแล้วก็กินวิตามินเยอะๆนะ
นำดินเบามาเลย ทีนี้ก็ปั้นนะ จากนั้นก็ทำให้เป็นรูปกล้วย ทีนี้ก็ใส่พริกใส่มะเขือเทศ เอาเข้าไปอบเลย เย้ได้แล้ว ตัดเลยนะ จากนั้นก็วางทุกอย่างลงไปในถาด กินให้อร่อยแล้ว โอ้ยคุณหมอคะช่วยฉันหน่อยอะปวดท้อง
อ่าฮะ
อ้าวถ้างั้นเดี๋ยวหมอขอตรวจให้ละเอียดเลยนะคะ น้ำหนักเท่าไหร่เอ่ยเออแค่สี่สิบโลเองค่ะ
ดีค่ะ งั้นมาอัลตราซาวด์กันนะคะ เฮ้ยคุณ
อร่อยจังเลย
นี่คุณคะกินแบบนี้มันถึงได้ปวดท้องยังไงเล่าต้องหัดกินของที่มีประโยชน์บ้างนะ
อ๋ออย่างนั้นเหรอ เฮ้ยโรแมนติกจังเลยอ่ะ อ๋อไงเจ้าหมาน้อยน่ารักจัง <laughs> อ๋อเจ้าหมาน้อยจะไปไหนอ่ะไม่นะ ว้าวจะโดนรถชนแล้ว เฮ้ยเจ้าหมาน้อย บาร์บี้ ฮัลโหลเธอว่าไงนะอ๋ออย่างนั้นเหรอรถโรงพยาบาลมาแล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องเราด้วยนะ ว้าวในนี้มีอะไรขอยืมหน่อยนะคะ เรามาพันผ้ากัน ตรงนี้ก็ด้วยนะ อุ๊ยเจ็บหน้าดูเลยอ่ะใช่แล้ว เจ้าหมาน้อยเองก็ปลอดภัยดี
ที่รักจ๋าเป็นไงบ้างอะฮะ
เออฉันโอเค
จริงๆแล้วฉันอยากจะขอเธอแต่งงานนะนะ
เคน ขอบใจนะฉันจะแต่งค่ะเรามาจัดงานแต่งหลังจากที่บาร์บี้หายแล้วกัน ในที่สุดบาร์บี้ก็เดินได้อีกครั้งมาวัดตัวกันก่อนนะ นำผ้าชีฟองมาเลย แล้วก็ใส่ผ้าลูกไม้ จากนั้นก็ใส่เจ้านี้ ใส่ถุงมือซะ อืมเอาจิวเวลรี่มาด้วยอ๋อสวยดีจังถ้างั้นก็ใส่เครื่องประดับ อืมอยู่ไหนกันนะ ว้าวดูดีมากเลย เจ้าสาวมาถึงแล้ว
ที่รักโทษทีนะ หวัดดีเจ้าเอ้ย เยอะอะไรวะเนี่ยเขียวจงเบย
สมน้ำหน้า เฉย
เกิดอะไรขึ้นอ่ะ แล้วบาร์บี้หายไปไหนเนี่ย
<laughs> ฉันแกล้งเธอเล่นเฉยๆจ้ะ
อ้าวอย่างนั้นเหรอแหม
ได้เวลาพิธีของเจ้าสาวและเจ้าบ่าวแล้วนะ
พอขอประกาศให้ทั้งสองเป็นสามีภรรยากันนะจ๊ะ
เย้
อุ๊ยคนอะไรก็ไม่รู้หล่อจังเลย เอ้ยนี่ไม่นะโอ้ยจะไปไหนอะ
เราจะเอาขวดมาเลยตัดนะ แล้วก็ติดตรงนี้ฮะนี่มันรูปอัลตราซาวด์เหรอ ดูดีจังเลย
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าวันนี้มาตรวจเรื่องอะไรคะ
อ๋อมาอัลตราซาวด์นะคะ
อ๋อเชิญเลยค่ะทางนี้นะคะ อู้มาแล้วล่ะ คุณทั้งสองน่ะ healthy ดีนะคะ
ขอภาพหน่อยได้ไหมคะ
Yeah, okay.
อ้าวเป็นอะไรเนี่ย ว้าวออกมาเยอะจัง
ฉันมีลูกหลายคนเหรอคะ
อ๋อ มันก็แค่ก๊อปปี้นะคะนี่ค่ะ
ขอบคุณนะคะ อืมเอาไหนดีนะ สลิงมานี่สิ เราจะแกะฝาออกเลย แล้วก็ต้องใช้เจ้านี้ จากนั้นก็เอามาประกอบเข้าด้วยกันเรียบร้อย ตัดเลย เป๊ะมาก มาทำสมูทตี้กัน บาร์บี้กลับมาแล้วจากการช้อปปิ้ง เฮ้ยได้เวลามาเปิดของที่ซื้อมาแล้วล่ะว้าว <laughs> ของเยอะจังเลย เอ๊ะเครื่องปั่นอ๋อเจอแล้ว เปิดเครื่องเลยนะ ว้าวเรียบร้อยแล้ว <laughs> ดีจัง อืมอร่อย โอ้เจ้าหนูน้อย มาระบายสีกัน ทำคิ้ว เอาละได้พี่น้องมาแล้ว นี่ไง บาร์บี้และเคนมีลูกสาวและลูกชายน่ารักเชียว เย้บาร์บี้คลอดแล้ว เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วเลยจ้ะ ฉันเองก็ด้วย
เอาล่ะลูกของคุณมาแล้ว นี่ค่ะลูกฝาแฝดเลยนะ
อ๋อ ลูกแม่
ที่รักผมมาแล้วโอ้น่ารักจริงๆเลยอ้าวดันเอารถเข็นมาแค่อันเดียวทำไงดีเนี่ย เอาไงจ๊ะลูกพ่ออุ๊ยใหญ่เกินไปหรือเปล่าเนี่ยผมขอซื้อต่อได้มะโอ้ไม่ต้องหรอกแค่สลับกันก็พอนี่ไง ขอบใจมากเลยนะ ใช่ขอบใจ
ป้ากลับบ้านกันได้แล้วนำกรรไกรมาเลยนำกระดาษทิชชู่มาแล้วก็ตัดให้เป็นผ้าอ้อม ระบายสีกันนะ แล้วก็ทำกางเกงสีฟ้า ได้เวลาทำกล่องแล้วตัดเลยต่อกันเรียบร้อย เด็กน้อยก็ต้องใช้ผ้าอ้อมนะสิ
ได้เวลาเปลี่ยนผ้าอ้อมแล้วจ้ะเอาล่ะนั่งนี่นะ โอ้ย อืมเอาอันไหนดีอันนี้ดีมากโอ้ยเขายังชั่ว
เคนจ๋าฉันมาแล้วอ้าว <laughs> สลับผ้าอ้อมฉันงั้นเนี่ย
อุ๊ยโทษทีนะ
นำขวดมาเลย เราจะใช้แค่ส่วนนี้นะ ตัดเลย นำที่แค่หูมาด้วย ต่อกัน ใส่สี แล้วก็ใส่ที่นั่ง มาทำสายกันนะ อ่ะวางเอาไว้เลยได้เวลาไปปั่นจักรยานแล้วล่ะ เอาเคนดูทีวีอยู่เหรอ
เอากี่โมงแล้วเย้ยสวยแน่ เฮ้ยทำไงดีทำไงดี
พ่อคะเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อพ่อต้องรีบแล้วนะสินี่ไง
เอาคุณพ่อคะลืมเด็กๆอ่ะ
เย้ยลืมเด็กๆได้ยังไงเนี่ย ไปเร็วเข้าสายแล้ว โถ่เอ้ยเป็นอะไรเนี่ยสตาร์ทไม่ติดเลยโอ้มาเสียอะไรตอนนี้ บ้าจริง ถ้าอย่างนั้นไปด้วยรถจักรยานดีมะเอาล่ะนั่งแล้วเรียบร้อยโอเคนะ
อ่าได้ของมาแล้วตัดเลย ใส่กาวร้อน ใส่กระเป๋าแล้วก็ใส่เจ้านี่เอาแล้วใส่หนังสือเข้าไป ของครบแล้วล่ะ
นี่เราไม่ได้ไปเดทกันตั้งนานแล้วนะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวฉันช่วยเอง อ๋อขอบใจนะ
ไว้เจอกันนะครับ
ไงจ้าหนูน้อยอ๋อน่ารักจริงๆเลย ฝันดีนะจ๊ะ อ้าวแล้วได้เวลาดูทีวี <laughs> เฮ้ย อ้าวหนูน้อยยังไม่นอนอีกเหรอ ฮะฮะ โอ้ยตายแล้วเดี๋ยวฉันจัดการให้นะ ที่นี่ก็นอนได้แล้วนะจ๊ะ อ้าว
นี่อยู่เดี๋ยวนี้นะ
เฮ้ยมาอ่านนิทานแล้วกันนะ เย้นิทาน <laughs> ขนาดเจ้าหมาก็ยังอยากฟัง พีระมิดใหญ่จังเอาอันนี้แล้วกันเนาะ แล้วก็เอาปากกามา ทีนี้ก็ทำเป็นห่วงยาง นำลูกโป่งมาเลย แล้วก็ตัด อีกอันนึงก็จะเป็นรูปเต่ามาเล่นน้ำกันนะ ในที่สุดทั้งครอบครัวก็ออกไปเที่ยวกันแล้ว เฮ้ยร้อนจัง ฉันขออ่านหนังสือหน่อยนะ เด็กๆเองก็ไล่จับน้องหมาอยู่หนูอยากจะไปเล่นน้ำอ่ะ เฮ้ยมันอันตรายนะลงมาเร็วเข้า
อะไรเหรอฮะ นี่อยากจะว่ายน้ำเหรอไม่ได้นะ อันนี้จ้ะ
เย้ โอเคคนนี้เป็นสุดยอดคุณพ่อเลย บาร์บี้ ใส่ดินเบาจะเกิดอะไรขึ้นกัน นำลวดมา แล้วก็ดัดให้เป็นเกลียวแบบนี้ ใส่ดินโพลิเมอร์ ทำทรงผม วาดหน้า แล้วก็ใส่หมวก ใส่กล่องด้วยนะ พอใส่เข้าไปในแพ็กเกจแล้วก็ดูดีมากเลย นี่มันตุ๊กตาบาร์บี้ของใครกัน คุณหนูมาที่ร้านขายของเล่นฉันอยากจะได้ตุ๊กตาที่สวยที่สุดเออได้เลยค่ะอยู่ทางโน้น
Wow.
เออฉันขออันนี้ก็แล้วกัน โอ้เอากลับมาบ้านแล้ว มาแกะกล่องดูกันเลย <laughs> เธอจะได้กลายเป็นคอลเลกชันของฉัน ฉันจะตั้งชื่อให้เธอว่าบาบาร่า เอาสวัสดีนี่ก็คือบาร์บี้ไง เฮ้ยจะเอาไปไหนนะเอามานี่นะ เฮ้ยเจ้าเหมียวจอมซน ฉันน่ะปล่อยให้แกคลาดสายตาไม่ได้เลยนะ นำดินเบามาเลย เอามานิดนึง วาดรูปเท้า แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้ กรีดเลย เจาะรู วางทับให้เป็นรองเท้าครอกส์ ตัดตะปู แล้วก็ติดเอาไว้ให้มันแน่น รองเท้าที่ดูดีทันสมัยมาแล้ว บาร์บี้วันนี้อยากจะซื้อรองเท้าเหรอใช่แล้วฉันปวดเท้ามากเลยสวัสดีค่ะทางโน้นมีโรลเลอร์สเก็ตเนอะสนใจไหม
Amazing.
โอ้ยโทษทีค่ะ เออคุณเจ็บตรงไหนหรือเปล่าคะเนี่ย อ๋อแล้วนี่อะไรคะเนี่ย ว้าวมันสวยแล้วก็เฮ้ยนุ่มสบาย <laughs> งั้นฉันขอเอานี้ก็แล้วกันค่ะขอบคุณมากเลยนะคะ
Bye bye.
เออต้องเก็บกวาดให้เรียบร้อย ที่รักแต่งงานกันนะ ให้ได้เลย
What?
เอาเฮ้ยแหวนไปไหนเนี่ย เราจะเอาหัวใจออกมา อ่ะขอคืนกันแล้วกัน เราจะนำดินเบามาเลยตัดตรงนี้ แล้วก็พัน จากนั้นก็ใส่ที่จับ เอามาเผาไฟซะหน่อย นำกระจกมาด้วยตัดให้เป็นรูปหัวใจ ติดไว้ตรงนี้ ตกแต่งให้เรียบร้อยเอาล่ะ ตกแต่งด้วยไข่มุก โรยด้วยคริสตัล กระจกเอ้ยกระจกจงบอกข้าเถิด บาร์บี้ออกมาเดินน้องหมา เฮ้ยแจ็คกี้ไปไหนแล้วอะ โอ้นี่จะไปไหนนะ โอ้น่ารักจังเลย อันนี้ของคุณเหรอคะเออใช่แล้วล่ะค่ะขอโทษด้วยนะคะโอ้ไม่หรอกโอ้อยากทานไอติมมะ เอาได้ขออันหนึ่งแล้วกันนะคะ
Thank you.
<laughs> กินอันนี้ไม่ได้นะกินเจ้านี่แทนแล้วกัน เฮ้ยเปื้อนหน้าฉันเต็มไปหมดเลยอะ
Ooh.
Well
รู้สึกว่ากระจกของบาร์บี้จะก่อเรื่องซะแล้ว
โอ้แสบตาจัง
ฮะโอ้ขอโทษนะ
เออโทษทีฉันไม่ได้ตั้งใจจะล้มตรงเนี้ย
ไม่เป็นเพราะกระจกฉันนั่นแหละ เวนสเดย์กำลังพิมพ์งานอยู่เหรอ ขอยืมกระดาษหน่อยได้มา วาดตรงมุม แล้วก็พับให้เป็นกล่อง ต่อเข้าด้วยกัน ทาด้วยสีเจล โอ้สีชอล์กเยอะจังเลย ผสมด้วยกาว แล้วก็รอให้มันแห้งนะ ใส่ฝาปิดให้สวยงาม โอ้เป็นพาเลตเครื่องสำอาง สวัสดีขอเข้าไปหน่อยได้มะเออได้เลยจ้า คือฉันอยากจะแต่งหน้าแบบเนี้ยเออได้เลยค่ะเชิญเลย พาเลตเนี้ยตอบโจทย์แน่นอน บาร์บี้ได้เวลาทำงานแล้วล่ะ ฮะสวยจังเฮ้ย เออขอขอโทษค่ะเดี๋ยวฉันจะเช็ดให้นะคะ เป็นไงบ้างคะ
Wow.
อ๋อสวยจังเลย
Thank you. Bye bye.
นำกระดาษมาแล้วก็วาดรูป จากนั้นก็เหลา อ๋อเราต้องใช้เจ้านี่นะ โอ้เป็นลายแล้วล่ะ ตรงนี้ก็เป็นกล้องมีโบด้วย แท็บเล็ตสำหรับบาร์บี้ ฮะเจ้าหมาน้อยไปเล่นอะไรตรงนั้นน่ะ โอ้เจ้าหมาทำอะไรเนี่ย แล้ว ไอแพด ฉันล่ะ อ๋อขอบใจนะจ๊ะ <laughs> เดี๋ยวฉันจะวาดรูปล่ะ น่ารักจังเลย ปริ้นออกมาดีกว่านะ <laughs> ความรักนะความรัก อ๋อนี่ก็คือตู้กดไอติมนำไอติมออกมาแล้วก็ตัดให้เป็นสองส่วน เอาอันนี้ออกมานะ ระบายสีชมพู ใส่เลนส์ นี่ก็คือกล้องน้องกระต่าย ใส่ปุ่มกด มาถ่ายรูปกันดีกว่านะ เอ้ามีงานเทศกาลจัดขึ้นในเมืองด้วยล่ะ
Wow.
ทุกคนวันนี้เดี๋ยวฉันจะเป็นตากล้องเองนะ
Hi there.
เชิญเลยครับ
อ๋อดีจัง ยิ้มนะจ๊ะ
Good. Nice.
อู้สวยจัง เออถ่ายรูปให้เราหน่อยจะได้ไหมคะ
ได้โพสเลยนะ
Nice.
Wow.
อืมอร่อยจังเลยอ่ะ ไหนขอลองกินบ้าง <laughs> ดูสิจะมีหนวดด้วยนะ
โอ้ <laughs> น่ารักจริงๆ
Perfect. ไหนขอดูหน่อยสิ โอ้สุดยอดเลย นำลูกปัดมา แล้วก็เอาไข่มุกมาด้วย นำส่วนนี้ของต่างหูมาด้วยนะ ทีนี้ก็ระบายสี ใส่สบู่ ดูสิฟองเยอะจัง เจ้านี่จะทำให้เราผัดผิวได้เร็วขึ้น บาร์บี้รีบไปที่สปาเชียว
Hi.
ฮะสวัสดีค่ะฉันมีสิวอะโอ้ไม่เป็นไรนะฉันนั่งก่อนเดี๋ยวเจ๊จะจัดการให้น้องเองนะจ๊ะ
Nice.
นี่ยังไงล่ะ เอาล่ะมาทำโฟมกันก่อน แล้วก็ล้างผิวหน้าให้สะอาด เช็ดหน้าจ้ะ นี่ยังไงล่ะจ๊ะ
Amazing.
ลองส่องกระจกดู
Well done.
อ๋อ ขอบคุณมากเลยนะคะ เย้ ดีจัง
Bye bye.
อ๋อ ของเล่นเยอะจัง แต่ตรงนี้ ระบายสี แล้วก็ใส่เกล็ดหิมะ ใส่กล้อง ใส่เซ็นเซอร์ แล้วก็ใส่โลโก้บาร์บี้ อ๋อ นี่ก็คือโดรนของบาร์บี้นี่เอง ทั้งสองคนมาออกเดทในสวนแห่งหนึ่งในลาลาทาวอ๋อวันนี้อากาศดีจังเลยนะ
เออใช่เชิญนั่งเลยอ๋อลืมไปได้ไงเนี่ย
Wow.
อะไรเหรอ ฮะ สวยจังเลยอ่ะมาลองเล่นกันดูมา
ได้นี่ไง <laughs> เอ้าไปติดอะไรอยู่ตรงนั้นน่ะเออเดี๋ยวฉันขึ้นไปเอาให้อะ
เออตายฉันแล้ว
Yippee!
ฮะเออไปไปไหนแล้วเอ้ย โชว์มันหายไปแล้วล่ะ
เออไปไหนเนี่ย
ฮะอยู่ข้างบนไง
เออเดี๋ยวฉันไปเอามาให้
Aha!
ได้แล้วล่ะ
นำของมาเลยอ่ะฮะใช่อันนี้แหละ ใส่กระดาษโฟม เราต้องเอาแว่นขยายมานะ เอาเลนส์ออก ย่อขนาด ใส่สีอีกข้างหนึ่งแล้วก็ใส่เสาอากาศ นี่ก็คือลาลิลูโปรเจคเตอร์ ใส่ขาให้มันด้วยนะ เราไม่ต้องเสียตังค์ไปที่โรงหนังอีกเลย เคนและบาร์บี้วันนี้อยากมาว่ายน้ำอ๋อเราไม่เคยมาเดทที่สระน้ำเลย
ใช่เชิญนั่งก่อนสิจ๊ะ อ๋อสบายเมาก เชิญดื่มน้ำนะคะ
อ๋อเกิดอะไรขึ้นน่ะ ทำไมไฟมันดับล่ะ
ไม่เป็นไรหรอกแป๊บหนึ่งเนอะ
Oh yeah!
นี่ไง ฮะมีห่วงยางยูนิคอร์นด้วยนะ นี่ห้ามแอบมองเชียวเซอร์ไพรส์
Wow.
ฮะขึ้นไปเลย
Nice.
ย่า
เคน
เออ เฮ้ยเขายังชั่ว
อ๋อ เกือบไปแล้ว
นี่ฉันจะวางไว้ตรงเนี้ยเรามาดูหนังด้วยกันนะจ๊ะ
โอ้ยหวานแหววจริงๆเลยคู่เนี้ย <laughs> เธอเนี่ยโรแมนติกมากเลย